วันนี้ก็เป็น วันที่ สิบหก สิบหกเมษา เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อยู่ในช่วงของ ปีใหม่ไทย ช่วงเทศกาล สงกรานต์ วันปีใหม่ไทยเนี่ยถ้ากำหนดตาม ปฏิทิน ปฏิทินหลวง ก็คือวันที่สิบสามของ ของทุกปีเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าเป็นวันสงกรานต์ แต่ถ้าเอาตาม ปฏิทินโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ เขาก็กำหนด วันเปลี่ยนศักราชใหม่เปลี่ยนปีใหม่เนี่ย เป็นวันที่สิบหก เวลาประมาณแปดโมงกว่าๆของวันนี้ ก็หมายความว่าปีใหม่ ปีใหม่ที่แท้จริง ของปีมะเส็งก็เริ่มจากวันนี้ ในการกำหนดวันปีใหม่เนี่ยแต่ละปีก็ไม่ตรงกันนะ อยู่ที่การนับ การนับทางดาราศาสตร์ทางโหราศาสตร์ ปีนี้ก็เอาว่าเป็นวันที่สิบหก สิบหกของเราก็เป็นวันก่อพระทราย ก่อพระทรายนี่ก็ถือว่าเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิม ดั้งเดิมแค่ไหนเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้ศึกษา แต่ว่าเกิดมาก็มี การก่อพระทรายในวัดนะ ฟังคนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าที่ก่อพระทรายเนี่ย เพราะว่าเราเข้าวัด เวลาเดินออกจากวัดเนี่ยทรายมันติดเท้าออกไป เข้าวัดบ่อย ปีหนึ่งเข้าวัดหลายครั้งทรายก็ออกไปมาก พอถึงช่วงของการก็ต้องขนทรายเข้าวัด ก็อาจจะเป็นอุบายของคนโบราณ ความคิดละเอียดอ่อน แม้แต่ทรายที่ติดเท้าออกจากวัดไปเนี่ยก็ เป็นสิ่งไม่ควรปีหนึ่งก็ต้องเอากลับมาวัด อาจจะเป็นอุบายเพื่อใช้ในการก่อสร้างด้วยนะเพราะวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมีการก่อสร้างเสนาสนะต้องใช้หินใช้ทราย เวลาก่อพระทรายเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าถวายเป็นพุทธบูชา ก่อเป็นรูปเจดีย์ ก็ใช้คำว่าก่อพระทรายก่อเจดีย์ทราย ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมไทยเป็นประเพณีไทย นี่เราต้องแยกเหมือนกันว่าวันสงกรานต์เนี่ยไม่ใช่วันสำคัญทางพระศาสนา แต่เป็นวัน เป็นวันที่เป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมของไทย เป็นวัฒนธรรมของ คนเอเชียของอินเดีย ทีนี้ไอ้การกำหนด การกำหนดปฏิทินหรือว่าการกำหนดวันปีใหม่เนี่ย มันก็มีมาแต่ดั้งเดิมนะหลายพันปีน่าจะประมาณ สี่พัน สี่พัน สามพัน สี่พัน ปีเนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาจะรู้ว่า ดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเนี่ยมันเคลื่อนอย่างไร กำหนดพิกัดเทียบกับพระจันทร์ ในสมัยโบราณเนี่ยคนที่มีความรู้ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกพราหมณ์ อินเดียก็เป็นพราหมณ์เป็นนักบวชเป็นนักปราชญ์นะ เขาก็ใช้การสังเกตดวงดาวต่างๆ เพื่อกำหนดเป็นปฏิทินให้ครบรอบ เขาสังเกตว่าหนึ่งปีเนี่ยมี สามฤดูฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝน ทั้งสามฤดูเนี่ย เวียนมาครบสิบสองเดือน ก็จะเริ่มใหม่ ในการกำหนด ปฏิทินปีเนี่ยเป็นเดือนเป็นวันเนี่ยมัน มีประโยชน์ในเรื่องของการทำเกษตรกรรม ผู้ปกครองในสมัยโบราณก็เช่นพระราชาเนี่ยก็จะมี นักปราชญ์นักบวชพราหมณ์เนี่ยเป็นผู้มีความรู้ที่อยู่ในรั้วในวัง พอถึงปีถึงรอบการเพาะปลูกนะเช่น เข้าฤดูฝนกำหนดให้เดือนกรกฎาเนี่ยเป็น ช่วงเริ่มปลูกข้าว ก็ ดวงดาวบนท้องฟ้าราศีกรก ผ่านเข้ามาพวก นักดาราศาสตร์โหราศาสตร์เขาคำนวณเขาจดเอาไว้เขารู้เลยเขาเขาประกาศออกมาว่า ให้ชาวบ้านให้ประชาชน เตรียม ผืนนาเตรียมเพาะกล้าเพื่อปลูกข้าว เทพเจ้าสั่งมาให้เริ่มปลูกข้าวเดี๋ยวจะประทานฝนมาให้อย่างนี้ แต่ความจริงเขาใช้วิธีการคำนวณนั่นแหละ เขามีความรู้นะชาวบ้านเขาก็เห็นว่าเออคนพวกนี้เนี่ยสามารถติดต่อกับเทพเจ้าได้ ถึงว่าความรู้เนี่ยคืออำนาจ บางครั้ง นักบวชเนี่ย ไม่ได้ติดต่อกับเทพเจ้าหรอกแต่ว่ามีความรู้นะ อย่างในสมัยอียิปต์โบราณเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าปีเนี่ย มีเหตุการณ์หนึ่งที่นักบวชบอกว่า วันนี้เทพเจ้าจะ จะบังแสงอาทิตย์นะ ให้ดูให้รอดูว่าวันนี้เนี่ย เทพเจ้าจะ บัง จะ ไม่ให้แสงอาทิตย์ส่องลงพื้นได้ ประกาศออกมาอย่างนี้ คนก็มาดูกัน ปรากฏว่าก็เกิดสุริยุปราคา อันนี้เขาคำนวณได้อันนี้คนก็ นับถือศรัทธานักบวชคนนั้นนะ เพราะว่าทำนายแม่น หรือว่าเทพเจ้าที่เขาพูดถึงเนี่ยมีอยู่จริง คนมีความรู้ดาราศาสตร์ก็เป็นคนมีอำนาจ เป็นคนที่ติดต่อกับพระเจ้าได้อย่างนี้ และการคำนวณดวงดาวต่างๆเนี่ยมันสามารถนำมาทำนาย ที่ว่าวิชาโหราศาสตร์เอามาทำนายเหตุการณ์ต่างๆได้เขาก็จดเอานั่นแหละ อย่างสมมุติว่าดาวเสาร์ดาวเสาร์มันเคลื่อนมา อยู่ในจุดเดียวกับดาวมฤตยูอย่างเนี้ย ช่วงที่ดาวเสาร์กับดาวมฤตยูมาคู่กัน ในช่วงนั้นเกิด เหตุการณ์ บ้านเมืองไม่ปกติมีสงครามมี มีความตายเกิดขึ้นกับคนที่เป็นใหญ่ในแผ่นดินอย่างนี้เขาก็จดเอาไว้ จดเอาไว้ก็ ถ้าดาวเสาร์กับดาวมฤตยูมาอีกก็แสดงว่าจะมีเหตุการณ์ไม่ดี ถ้าดาวจันทร์ดาว ดวงจันทร์กับดาวพฤหัสมาตรงกันเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ที่ดีขึ้น บ้านเมืองจะรุ่งเรืองจะมีคนมีบุญมาเกิดอย่างนี้เขาก็จดเอาไว้อย่างนี้ นี่พอดาว พฤหัสดวงจันทร์มาคู่กันเขาก็ทำนายว่าจะเกิดเรื่องดีขึ้น จดเอาไว้ต่างๆจดเอาไว้ทั้งเรื่องราวต่างๆทั้งดวงดาวต่างๆที่บนท้องฟ้ามันมีมากมายเลยก็เกิดเป็นวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ขึ้นมา ก็เป็นวิชาสถิตินี่แหละ ดาวดวงนี้มาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ดาวดวงโน้นมาเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น ก็ทำนายตามนั้นเป็นวิชา โหราศาสตร์ที่เกี่ยวกับ ดวงดาว ทีนี้ของเราก็เหมือนกันอย่างพอมาถึงช่วงสงกรานต์อย่างนี้ปีนี้เขาก็ทำนายเหมือนกันทำนายเป็นเรื่องเป็นราวเลย พอถึงช่วงสงกรานต์เขาก็จะ มีเรื่องราว เขาก็จะตั้งเป็นว่านางสงกรานต์คนนี้ พอถึงปีมะเส็ง นางสงกรานต์ก็ชื่อนางทุงสะเทวี ทุงสะเทวีแล้วก็ยัง นอนมาบนหลังพญาครุฑ นอนมาบนหลังพญาครุฑนางทุงสะเทวีเนี่ย มือขวาถือ หอยสัง ถือสังมือซ้ายถือจักร ใส่ เครื่องประดับเป็นพลอยทับทิม ทัดหูด้วยดอกทับทิม ภักษาหารหรือว่าอาหารคือผลมะเดื่อ มะเดื่อเนี่ยชื่อเพราะนะอุทุมพรแปลว่ามะเดื่อผลอุทุมพร แล้วก็ทำนายตามนั้นนะ ปีนี้ พญาครุฑ มาให้นางทุงสะเทวีนอนเนี่ยก็ทำนายว่า บ้านเมืองจะมั่นคงดีครุฑเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง สัญลักษณ์ของอำนาจก็หมายถึง การปกครองของเราระบบพระมหากษัตริย์เนี่ยจะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงดี มือของนางทุงสาเทวีที่ถือ สังเนี่ยถือหอยสังเนี่ยหอยสังเนี่ยหมายถึง ความรอบรู้สัพพปัญญาหมายถึง คนที่มีปัญญาในปีนี้เนี่ยจะ มีความเจริญก้าวหน้าทำอาชีพเกี่ยวกับครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการนักค้นคว้านักศึกษาที่ปรึกษาต่างๆจะดี จักร กงจักรก็หมายถึง เครื่องป้องกัน เครื่องป้องกันปีนี้ก็ประเทศชาติก็จะมั่นคง นางทุงสาเทวีเนี่ยนอนหลับมา นอนหลับก็หมายถึงว่าประเทศ หรือว่าดวงเมืองเนี่ยจะสงบเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์วุ่นวาย เขาทายมาก่อนแล้วเขาก็กำหนดเป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็น นางทุงสาเทวีนอนมาบนหลังพญาครุฑอะไรก็ว่าไป ก็กำหนดว่าวันดีก็คือวันศุกร์เป็นอธิบดีเป็นธงชัย วันพฤหัสกับวันอาทิตย์ไม่ดี พฤหัสเนี่ยเป็นวัน อุบาท วันอาทิตย์เป็นวันโลกาวินาศอันนี้ก็ พวกหมอดูหรือว่าพระก็เอาไว้ใช้ เวลาญาติญาติโยมมาถามว่าวันไหนวันดีจะทำบุญบ้านอะไรก็เอาตามนั้น ถือว่าเป็นเรื่องของ เรื่องของการทำนายทายทักเรื่องของโชคลาง แต่ว่ารู้ไว้ก็ดีเหมือนกันมันก็ทำให้สบายใจในการทำกิจการงานต่างๆ อันนี้ก็ให้เห็นว่า วันนี้เรามาสวดมนต์นะวันที่สิบหกเนี่ยเป็นวันปีใหม่ของจริง เริ่มเข้าสู่ ปีมะเส็งในวันนี้ เวลา เวลาเริ่มใหม่เริ่มปีใหม่อะไรเนี่ยนะเขาจะนิยมสวดธรรมจักร การเริ่ม ธรรมจักรก็คือปฐมเทศนา พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกก็เอามาสวด มาสวด ในงานที่ กำหนดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตของปีใหม่ ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตนะ